ครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับผม วันนี้ เราก็มาที่ หมู่บ้าน20หลังครับผมมาเยี่ยมพี่หนุ่มครับผมหนุ่ม ครับก่อนเร็ว ครับก่อนไม่เอาไม่เอา ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยครับดีๆเสียงดัง เสียงก่อน ครับ เบนไป เบน เบนดีๆ นึกว่าลืมกันแล้วไม่เคยมาเยี่ยมเขาก็นานนะครับผม วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์นะครับก็เลยอยากจะมาเยี่ยมพี่หนุ่มนะครับอยากจะขึ้นมาหาพี่หนุ่มแล้วก็จะมา ดูอาการพี่โก้ด้วยนะครับผมก็พ่อแม่ซี บอกว่าพี่โก้ไม่สบายนะครับพี่โก้ไม่สบาย เดี๋ยวขวัญทิพย์พาไปดูพี่โก้หน่อย
อยู่ไปเลยผม
ไม่มั่นใจพี่โก้ครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้จับพี่โก้นะครับผม
โอ้เขาไม่มีแรงหรอกคุณตา
มาเร็วมาเร็ว
เขาไม่มีแรงครับ
ก็ถ้าพี่หนุ่มก็เขาได้ตลอดแต่พี่โก้ผมไม่ค่อยได้สัมผัสก็อย่างที่เคยบอกพ่อแม่ซีนะครับว่า พี่โก้ นู่นชนเสาใส่แล้วนู่น
โอ้ไม่มีแรงแล้ว
พี่โก้ชนเสาใส่แล้ว พี่โก้นั้นผมไม่ค่อยได้สัมผัสเขาเหมือนอย่างกับพี่หนุ่มครับวันนี้ผมก็จะมาให้พ่อแม่ซีได้เห็น3หนุ่ม แล้วก็พี่เป๊ปซี่อีกรวมเป็น4หนุ่มนะครับผมในวันวาเลนไทน์นะครับผมก็ทั้ง3เชือกนี้ ก็คือทำให้ พ่อแม่ซีได้รู้จักกับเจ้าลูกชายนะครับพี่เป๊ปซี่ครับก็คือช่องของพี่หนุ่มนะครับที่ ไปถ่ายวันที่เรา ลงจากรถมานะครับผมทำให้มีพ่อแม่ซีรู้จักแล้วก็ติดตาม ครอบครัวพี่เป๊ปซี่นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันแห่งความรักนะครับผมก็เลยอยากจะมาหา3หนุ่มนะครับที่หมู่บ้าน20หลัง แล้วก็ให้ได้ชม ว่า3หนุ่มของเรานั้น แข็งแรงแล้วนะครับผมแข็งแรงนะครับพี่เป๊ปซี่พี่หนุ่มแล้วก็พี่โก้นี่ครับพี่โก้ ข่าวว่าพี่โก้ไม่สบายด้วย ดูว่า
ดีหรือ
วือให้บักคือกวับ พี่โก้ครับหน่อยเร็ว ครับก่อน เอาละเฮา ดูทำไมเนื้อพุงขยังใส่ตึมตึมตึม
เนาะพ่อจะ
เนาะ
พยายามจามไหมวัว
แล้วพี่โก้นี้ เขาถ่ายท้องนี้อาการเป็นไงครับควานทิพย์
ตัดให้
ดีขึ้นหรือยังครับ
จ้าให้ เริ่ม นี่เรียกแต่อึขยะแต่เราดู นี่ลองดู
แต่ตอนนี้นี่ขี้เป็นก้อนแล้วใช่ไหมครับ
ยังแต่มันเป็นเละๆอยู่
ยัง อ๋อยังเละๆอยู่นะครับผม ก็คือดูครับ
นี่จ้ากระแตบน
มองตามคือ ผมไม่ค่อยสนิทกับพี่โก้นะครับแต่ถ้าถือไม้สอยมะม่วงมาเขาก็จะรู้นะครับเขาก็จะหันให้ไม่ได้กลัวผมนะครับกลัวไม้สอยมะม่วงนะครับ แต่ถ้าพี่หนุ่มนี้เดินเข้าแบบมือเปล่าก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกหนุ่มแจ๊คพอให้จีแม่เขาหน่อย
เนี่ยจ่าคนนี้จ่าจุดก็ปรุง
กินดินนะครับผมก็คือถ่ายท้องยืดตัวนะครับพูดง่ายๆก็คือยืดตัวนะครับผมก็ขอบคุณพ่อแม่สีทุกท่านนะครับ
แต่นี่ก็ไม่ ก็นี่
ที่เป็นห่วงพี่โก้นะครับผม พี่โก้อาการถ่ายท้องแบบ ปกตินะครับปกติของช้างนะครับ
ถ่ายแล้วพ่อจ้า
นี่ครับเดี๋ยวจะเสียอีก
แล้วลองพ่อจ้า
แล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเป็นก้อนหรือเป็นน้ำอันนี้ อ๋อนี่ครับ เริ่มเป็นก้อนแล้วนะครับผม ดำ อ๋ออันนี้ก็คือ
อยากผ่านออนไลน์เลย
ยืดตัวนะครับยืดตัว อ๋อ เป็นการถ่ายท้องปกติของช้างทุกเชือกนะครับผม นะเดี๋ยวเราไปดูพี่คำน้อยอีกครับ
ดูตั้งหัวรอเลย
ฝั่งนู้นตั้งรอเลย
ดูเขาจำคุณตาได้เนาะ
อย่านะคุณตา คุณตาจำผมไม่ได้แล้วคุณตา
เพราะว่า คุณตามาแล้วจะเอาอะไรมาให้ดู
ก็เป็นวัน แห่งความรักนะครับผมก็เลยอยากจะให้พ่อพ่อแม่ซีได้ชมช่องพี่เป๊ปซี่นะครับผมทั้งสี่หนุ่มนะครับที่พ่อพ่อแม่ซีรักนะครับก็คือพี่หนุ่มสุรินทร์พี่โก้พี่คำน้อย แล้วก็พี่เป๊ปซี่นะครับวันนี้ผมก็เลยมาถ่ายคลิปทั้งสี่หนุ่มนะครับผมในคลิปเดียวนะครับผมให้กับพ่อพ่อแม่ซีได้ชมว่าได้ดูว่าเขานั้นตอนนี้ แข็งแรงนะครับผมแข็งแรงมีความประจำที่ดีนะครับผม สุขภาพที่ดีนะครับผม
แต่เนาะแต่กูอะไร
พี่โก้นั้นถ่ายท้องก็จริงครับแต่ว่าเป็นการถ่ายท้องแบบยืดตัว นะครับไม่อันตรายนะครับผม
ถ้าหน้าไม่เลอะ
อันนี้ครับ
เขาต่อว่าคือเราไว้ค่ะ
ก็ข่าวดีนะครับพ่อพ่อแม่สีครับ
เฮ้ย
เว้ยนี่ก็
อีกช่องทางหนึ่งครับผมที่พ่อพ่อแม่สีจะติดตามสามหนุ่มก็คือช่อง
คุณตาคำน้อยค่ะช่องพลายคุณตาคำน้อยค่ะฝาก
คุณ พลายคุณตาคำน้อยนะครับผมพ่อพ่อแม่สีครับก็แวะเข้าไปกด
ใช่ค่ะ
Subscribe นะครับผม
ใช่ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
กดกระดิ่ง ให้กับ คุณตา
พลายคำน้อยค่ะ
พลายคำน้อยนะครับคุณตาพลายคำน้อยนะครับผมก็จะได้ชม
ใช่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ควานส้มนะครับผม แล้วก็อัปเดตอาการของคุณตาคำน้อยพี่หนุ่มสุรินทร์แล้วก็พี่โก้ตลอดนะครับผมพ่อพ่อแม่สีครับ
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับผมที่รักแล้วก็เอ็นดูทั้งสี่หนุ่มพูดง่ายๆเลยนะครับผม วันนี้เป็นวันดีด้วยนะครับก็เลยมาดูมาถ่ายให้กับพ่อพ่อแม่สีได้รับชมนะครับผม สี่เชือกนี้เป็นช้างที่พ่อพ่อแม่สีรักและก็เอ็นดู แล้วก็ทำให้รู้จักพี่เป๊ปซี่ก็จากสามเชือกนี้นะครับผมก็พี่หนุ่มสุรินทร์ พี่คำน้อยแล้วก็พี่โก้นะครับผม เราก็เลยคิดถึงเขาในวันแห่งความรักเราก็เลยมาเยี่ยมนะครับผมวันนี้ ก็อย่าลืมนะครับผมพ่อแม่เสียบเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคุณตา คำน้อยด้วยนะครับผม
ยังไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย
ยังไม่ได้ลงคลิปเพิ่งเปิดช่อง
เพิ่งเปิดเมื่อวานค่ะ
อ๋อเพิ่งเปิดเมื่อวานนะครับผมพ่อแม่เสียบ
ใช่
ขอฝากด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปดู อีกหนึ่งเชือกก็คือพี่เป๊ปซี่นะครับผมเชือกสุดท้ายนะครับผม ก็วันวาเลนไทน์ก็ได้เห็นทั้งสี่หนุ่มเลยนะครับผมวันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่พี่เป๊ปซี่นะครับผม กลัวกลัวพี่โก้กลัวอ่ะเดี๋ยวเราก็จะกลับไปดูพี่เป๊ปซี่กันแล้วนะครับผมสรุปแล้วอาการของพี่โก้นั้นก็คือเนี่ยครับอาการนี้ที่ จะดีขึ้นแล้วนะครับผมดีขึ้นนะครับเป็นการถ่ายท้องนะครับผม
ค่อยถ่ายท้องเยอะ
เอาพี่หนุ่ม จะกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วบินไป บิน บินไป
งานการเลือกเป็นที่อยู่เอาคุณลง
อ๋อควานบอกว่าลองกินเหมือนพี่เป๊ปซี่เลยนะครับผมลองกินเหมือนพี่เป๊ปซี่5-6 ทุ่มยังร้องอ๋อ พี่หนุ่มนี่ เอาละครับ
อ้วนขึ้นไหมนะคะ
อ้วนขึ้นครับผมอ้วนขึ้นมากเลย
จะลดแล้วจะลดอาหารแล้ว
อ้วนขึ้นมากเลยครับพี่หนุ่มของเรา
น้องอนุเพราะว่าอาหารเขาเป็นอ้วนคืนเพราะว่า
อ๋อ มีกระจูก็ออกครับผมนู่นครับจำกันได้ดีครับผมพี่หนุ่มครับ เดี๋ยวเราไปดูพี่เป๊ปซี่ต่อนะครับผมวันนี้ก็จะให้เห็นสี่หนุ่มเลยนะครับผมสี่หนุ่ม วันวาเลนไทน์นะครับผมไปต่อที่พี่เป๊ปซี่เลยครับ ครับอันนี้ก็ตัดภาพมาที่ เจ้าลูกชายนะครับผมเจ้าของช่องนะครับผม พี่เป๊ปซี่นะครับผม ดูกองซ้ายนะครับ นี่เล่นจน ที่ล็อกงาขาดเลยนะครับผมเพิ่งใส่ใหม่นะครับที่ล็อกงา <laughs> เล่นจนขาดเลย ที่ล็อกงา ตาหวานหน่อยเร็วตาหวานหน่อย ตาหวานก่อนเร็ว ตาหวานตาหวานดีๆยกมือขึ้นสูงตาหวาน นี่ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่ที่ทุกท่านนะครับผมที่รักแล้วก็เอ็นดูนะครับผม ทั้งสี่หนุ่มนะครับ วันนี้ก็อัปเดตให้กับพ่อแม่สีได้ชม ทั้งสี่หนุ่มเลยนะครับผมในวัน แห่งความรักนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family นะครับผม รักคิดถึงห่วงใยครับผม สวัสดีครับ